สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกันหาเงินฟรีไปด้วยกัน วันนี้เราจะมาทำการกดรับเงินนะครับ 50 บาทถึง 10,000 บาท ในของตัวแอป True Money นะฮะในกิจกรรมของเขาก็คือเล่นเกมรับ รางวัลฟรีนะฮะตรงนี้กันเลยนะฮะ ในของกิจกรรมนี้เขามีถึงในของวันที่ 31 เดือนนี้นะฮะเดือนนี้มันใกล้จะหมดแล้วนะครับผมก็เลยมากดรับนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้มาเล่นก็มาเล่นกันดูนะครับมาเล่นกันดูเผื่อเราลุ้นแล้วได้รับเงินนะฮะได้รับเงินสูงสุดด้วยนะครับจากที่ผมคิดเอาไว้ให้ตรงนี้กันเลยเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูนะครับ จริงๆอ่ะกิจกรรมเนี่ยผมเคยทำเอามาให้แล้วนะครับวิธีในการเล่นแล้วก็วิธีในการอัดคลิปลง TikTok ยังไงให้ได้ เงินนะครับหรือว่าเงินรางวัล 10,000 บาทนะครับผมก็ทำวิธีเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับก็ลองไปดูกันได้นะฮะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับว่าลงคลิป TikTok แล้ว ได้รับเงิน 10,000 บาทยังไงนะครับก็ลองไปดูได้นะผมทำเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปชั่นนะฮะอยู่ใต้คลิปนะฮะ ก็คือตรงนี้นะครับการเล่นของผมเนาะก็หมดแล้วนะครับก็คือเขามีจำกัดในการเล่น ผมเล่นหมดแล้ว เนี่ย คือถ้าเรามาเล่นเนี่ยเราล็อกอิน1วันเราได้เล่น1ครั้งนะครับสูงสุดแค่20ครั้งถ้าเราได้20ครั้งก็คือมันหมดไปแล้ว ถ้าเราอยากจะได้เพิ่มเราก็ต้องมาตรงที่10หรือว่าเพิ่มสิทธิ์นะครับกดเข้าไป นี่แล้วก็ทำการเชื่อมตรงนี้นะครับหรือก็คือทำการผูกตรงนี้ด้วยนะครับไลน์ต่อไปนะครับถ้าเราทำการเชื่อมหรือว่าผูกตรงนี้เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือตรงนี้นะครับปุ๊บนี่คือซื้อแอปซื้อเกมเราก็จะได้รับ50ในการเล่นซึ่งของผมก็คือผมเล่นหมดแล้วไงคือเหลือศูนย์แล้วไม่สามารถเล่นต่อได้แล้วนะครับผมก็จะมาลุ้น เงิน รางวัลนะครับมาตรงที่รางวัล ผมจะมาลุ้นเงินรางวัล สูงสุดถึง50 บาทถึง 10,000 บาทแต่ว่าใช้ดาวอยู่ที่80 ดาวนะฮะดาวของผมไม่ถึงนะดาวของผมได้แค่10 บาทถึง 5,000 บาทเองมันไม่ถึง ผมจำเป็นจะต้อง ซื้อแอปหรือว่า ซื้อเกมนั่นแหละให้มันได้สิทธิ์นะครับในการเล่นให้ดาวของผมถึง80 ดาวถึงจะกดรับเงินได้ผมมีอยู่แค่65นะฮะยังเล่นไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราไปซื้อกันเลยนะครับ กดไปตรงที่เพิ่มสิทธิ์นะครับกดเข้าไป แล้วก็กดตรงนี้นี่รับเพิ่มสิทธิ์นะครับกดเข้าไป ปุ๊บกดเข้าไปแล้วก็เข้ามาในของ Play Store นะฮะเข้ามาใน Play Store ละ กดหาเกมที่ไม่ฟรีนะอันนี้คือเราต้องซื้อนะครับ เราต้องใช้เงิน True Money ของเราซื้อนะฮะ ตามนี้เนาะ ผมจะซื้อในของตัวเกมนี้นี่2บาทนะฮะ ถูกๆราคาถูกๆไม่จำเป็นต้องซื้อเกมราคาแพงๆเนาะ ทำการกด นี่2บาทนะครับซื้อเข้าไปได้เลยปุ๊บเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอกดซื้อกันก่อนนะฮะ นี่ผมทำการกดซื้อไปแล้วนะฮะกดซื้อไปแล้วปุ๊บนี่ก็คืออันที่ผมได้ทำการชำระเงินเพื่อทำการซื้อในของตัวเกมของเขานะฮะ2บาทนะฮะ นี่ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ พอเราซื้อเสร็จแล้วนะครับจริงๆวิธีในการซื้อผม หรือว่าทำให้ทุกคนดูไม่ได้เพราะว่า มือถือเครื่องนี้มันทำไม่ได้ครับคือเวลาเราซื้อเนาะเราก็กดไปที่2บาทที่เมื่อกี้ที่ผมกดเข้าไปแล้วมันก็จะขึ้นมาว่าชำระเงินด้วยในของ True Money เนาะหรือช่องทางในการที่เราจะชำระเงินนั่นแหละ ให้เราทำการกดคลิปซื้อในคลิปเดียวนะครับกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็สแกนหรือว่าใส่รหัสผ่านนั่นแหละแล้วก็ทำการซื้อพอซื้อก็จะทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็หน้าตาก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าที่เราซื้อไปแล้วเราได้5คะแนนหรือว่าสิทธิ์ในการเล่น5ครั้งหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปดูในของ True Money กัน เข้ามาในของ True Money กันแล้วก็กดไปตรงที่เล่นเกมนะครับปุ๊บนี่เล่นเกมปุ๊บนะเห็นปะผมได้มาแล้วนะครับสิทธิ์อีก5ครั้งนะฮะ แต่ว่าเงินที่เมื่อกี้ที่เราได้ทำการซื้อไปถ้าเราจะขอคืนนะขอคืนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะ ผมซื้อตัวเกมของเขาไป2บาทนะฮะแต่ถ้าเราไม่เล่นเกมเราจะขอคืนเงิน2บาทเนี่ย ขอคืนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับลองดู อันนี้มันไม่ได้สำหรับทุกเกมนะบางเกมมันคืนเงินได้นะครับนี่เขามีตรงนี้อยู่ขอเงินคืนนะบางเกมมันขอได้แต่ว่าบางเกมมันขอไม่ได้นะตรงนี้ต้องบอกทุกคนเอาไว้ก่อนอันนี้คือผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่เพราะว่าผม ไม่เคยซื้อเกมจากใน Play Store ไม่รู้ว่ามันคืนเงินได้ทุก เกมหรือเปล่านะแต่ว่าเกมที่ผมโหลดอ่ะบางเกมมันก็คืนไม่ได้บางเกมมันคืนได้นะฮะ ขอคืนเงินนะครับลองดูเราได้50แล้วนะครับในการเล่นนะฮะงั้นผมขอกดขอคืนเงินนะครับ พอทำการกดขอมาแล้วนะครับมันก็จะขึ้นมาอีกหน้านึงให้เราขอคืนเงินอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในการซื้อครั้งนี้ให้เราทำการขอเข้าไปนะกดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับคือถ้าเราทำการขอคืนเงินปุ๊บนะครับ เขาก็จะทำการถอนตัวเกมหรือว่าแอปเกมของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่หน้าตาของเราก็มันก็จะกลับมาหน้าแรกก็คือ2บาทนะฮะราคาของตัวเกมของเขา2บาท เดี๋ยวเราไปดูในของ True Money Wallet ของเรากันว่าเราได้เงินคืนหรือยังนะฮะ กดไปตรงที่รายการนะครับที่เราได้ทำการซื้อเมื่อกี้นี่เห็นปะ นี่เมื่อกี้คือผมซื้อในของตัวเกมของเขา2บาทนะครับแล้วก็ผมได้ทำการ ยกเลิกแล้วก็คืนในของตัวเกมหรือว่าแอปเกมของเขาให้ ทาง Play Store นะครับผมก็ได้รับเงินคืนมาอีกแล้ว2 บาทนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าถ้าเราได้รับเงินคืนเนี่ยเราจะได้รับ สิทธิ์5สิทธิ์ในการเล่นรับลุ้นเงินรางวัล50 บาทถึง 10,000 บาทไหมนะฮะจากในของตรงนี้นะ ก็ยังได้รับสิทธิ์อยู่นะฮะเห็นปะผมยังได้รับสิทธิ์อยู่ที่5สิทธิ์นะครับในการเล่นนะครับนี่ประมาณนี้เลยโอเคงั้นเราไปเล่นเกมกันเลยนี่กดเข้าไปเล่นเกมนะฮะ ปุ๊บ กดเล่นเข้าไป นี่แล้วก็ทำการรอแป๊บนึงให้มันโหลดก่อนแล้วก็ทำการ เริ่มนะ ปื๊ดกดค้างครับปื๊ดเลื่อนนะฮะเลื่อน ยูนิคอร์นของเราปุ๊บ โอเค เลื่อนเล่นง่ายๆครับก็คือแบบว่าให้เราทำการเก็บเพชรอ่ะถ้าเราเก็บเพชรก็คือ ถ้าเราเก็บเพชรก็คือ ตัวละครของเรานะครับ มันจาก อ๋อไม่ถึง มันจากไม่ร่วงนะครับแต่ถ้าไม่มีเพชรให้เราเก็บก็คือมันจะ บินต่อไม่ได้นะถ้าเราเก็บเพชรมันก็จะบินต่อนะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจกันละ <laughs> แบบว่าผมไปไม่ได้แล้วนะคือ แรงกระโดดมันไม่ถึงนะฮะก็ไม่เป็นไร ล่วงเข้าไปประมาณนี้เลย โดดใหม่ฮะโดดใหม่ปุ๊บนี่โดดใหม่ฮะ เก็บของเข้าไปนี่ถ้าเราเก็บเพชรอ่ะมันจะกระโดดไปเรื่อยๆนะฮะมันจะบินไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าไม่มีเพชรเราก็กระโดดในของตรงที่มันมีให้เราทำการเหยียดแล้ว เพิ่มแรงกระโดดเข้าไป ปุ๊บหญ้าสีเขียวเนี่ยมันกระโดดแรงนะแต่ถ้าเป็นสีเหลืองๆมันกระโดดไม่แรง นี่ โดดเข้าไป ปุ๊บโดดเข้าไป โดดเข้าไป โดดเข้าไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ถ้ามาในของน้ำแข็งนี้ก็คือเราต้องหลบนะเพราะว่าถ้าเราไม่หลบก็คือถ้าเราเหยียดโดนน้ำแข็งหรือว่าเราพุ่งไป ชนน้ำแข็งอ่ะเราก็จะ ตาย แบบ โดดเข้าไป โดดเข้าไป โดดเข้าไปปุ๊บ อย่าเหยียบน้ำแข็งนะฮะ น้ำแข็งนี้ถ้าเราเหยียบนี่ก็คือแบบว่ามันเรานี่ตายเลยนะ กระโดดบินเข้าไปนะเกมง่ายๆฮะไม่ยาก <laughs> แต่ก็ยากอยู่นะแอบยากอยู่นะเกมเนี้ย มาบินมาแล้วนะครับโอ้โหเนี่ยไง พุ่งไปชนน้ำแข็งครับตายเลยฮะ นี่แหละนะฮะ ประมาณนี้เลยนะเมื่อกี้ผมเล่นไปแล้ว2ตาเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้มาประมาณกี่ดาว ผมได้เพิ่มมาอีก3ดาวนะครับนี่กลายเป็น68ดาวเมื่อกี้ผมมีอยู่65เพิ่มมาอีก3ดาวนะฮะ จะครบ80แล้วนะฮะเดี๋ยวขอเล่นแป๊บหนึ่งนะฮะ มาเกือบจะได้80แล้วนะฮะผมไปซื้อสิทธิ์มาอีกนะฮะอีก50คือ ทำวิธีเหมือนเดิมเลยฮะทำการซื้อตัวแอปเกมนะครับแล้วก็ทำการซื้อเสร็จปุ๊บเรามาดูว่าเราได้สิทธิ์หรือยังถ้าเราได้ก็ขอคืนเงินเราได้เงินเราก็มาเล่นนะครับแบบว่ามันฟรีอะฮะ แบบว่า เล่นฟรีอะฮะ <laughs> สำหรับใครที่ ยังไม่ได้ทำวิธีนี้ก็ลองไปทำนะผมเชื่อว่าโอ้โหคนที่ติดอันดับสูงๆอ่ะเขาทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละนะครับ คนที่เขาเล่นแล้วเขาติดอันดับสูงๆแล้วได้รับเงินเนี่ยใครที่ติดอันดับหนึ่งจะได้รับ 3,000 บาทเนี่ย เขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นนะฮะ ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้สงสัยเขาน่าจะไม่เล่นโหดขนาดนั้นนะฮะ แต่บางคนเขาก็ไม่ทำนะ ก็แล้วแต่นะฮะนี่ อ่ะเรามาเล่นรอบสุดท้ายกันนะเราจะได้80ดาวแล้วนะฮะเราจะได้ ลุ้น50บาทถึง 10,000 บาทแล้วนะว่าเราจะได้ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ หวังว่าคงจะได้อยู่ ประมาณ เกิน50บาทนะ ว้า โอ้สลบนะเนี่ย <laughs> ไม่พ้นเนี่ยโอ้โห มันยากเหมือนกันนะ เล่นไปเล่นมายากเหมือนกันนะโอเค ได้ครบมาแล้วนะฮะ80ดาวลุ้นรับเงินรางวัลได้เลยมาตรงที่ดาวรางวัลนะครับ กดเข้าไป เลื่อนมาข้างล่างเลื่อนมาข้างล่างเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างตรงนี้เลยนะเห็นปะ นี่มูลค่า50บาทถึง10,000บาทดูว่าเราจะได้ประมาณกี่บาทนะ กดรับเข้าไปได้เลยนะเมนูรับอยู่ตรงนี้นะครับเมนูรับนะฮะ อ่ะทำการกดเข้าไปรับได้เลยปุ๊บ ยินดีด้วยคุณได้รับ50บาท อ้าวโอเคสรุปว่าผมได้อยู่ที่50บาทนะฮะ ก็กดโอเคเข้าไปได้เลยอ่ะ <laughs> ตายแล้วได้รับแค่50บาทนะฮะ เดี๋ยวรางวัลอื่นรับได้ไหมเดี๋ยวลองดูกันก่อนนะว่าผมจะรับได้หรือเปล่านะ ตรง1ดาวเนี่ยตรงเนี้ยรางวัลพวกเนี้ยเดี๋ยวลองกดรับดู รับได้ปะ ได้นะฮะอ๋อกดรับเลยโอเคสรุปว่า เรากดรับเรื่อยๆได้เลยนะฮะถ้าเรากด ได้ดาวสูงสุด80ดาวแล้วเราสามารถกดรับได้ทั้งหมดเลยอันนี้ผมได้5บาท5 wallet ผมได้5บาทนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปกดรับต่อ เมื่อกี้มันเด้งมานะเหมือนว่ามันจะเด้งมา กดไปตรงที่รางวัลนะครับ กดรับเข้าไปตรงนี้5บาทจนถึง 2,000 อ๋อได้รับ10บาทนะฮะโอเคยินดีด้วยเอานะ ได้รับ10บาทนะฮะ อันนี้ ตรงนี้10บาทถึง 5,000 บาทกดรับดู ปุ๊บ ได้10 บาทนะโอ้ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไร จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในของกิจกรรมตรงนี้เห็นปะ นี่ ได้รับเงินมาแล้วนะฮะ ไม่ได้เยอะเลยนะ แบบว่า โอ้โหน่าจะได้ประมาณสัก 1,000 2,000 ก็ยังดีนะ50 บาทถึง 10,000 บาทเนี่ยได้แค่50เนี่ยแบบว่าได้ต่ำสุดเลยอ่ะ ดวงไม่มีจริงๆฮะ <laughs> ไม่มีดวงเลยถ้าเรารับเสร็จแล้วมันก็จะนี่เขาบอกว่ารับแล้วรับแล้วนะฮะนี่จำนวนเงินตามนี้เลยนะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนในกิจกรรมอื่นๆก็เป็นกิจกรรม ในการอัดคลิปวิธีในการเล่นเกมหรือว่าอัดคลิปในการเล่นเกมที่ผมเล่นให้ทุกคนดูนั่นแหละและให้เราเอาไปลงใน TikTok นะครับถ้าคลิปเราติดอันดับ1เราจะได้รับ 10,000 บาทนะครับทาง True Money Wallet เขาจะให้เราแต่ว่าเราต้องไปติดต่อนะ ส่วนใครนะครับที่เล่นแล้วนะครับแล้วก็ติดอันดับ1เนี่ยเราจะได้รับ 3,000 บาทนะครับนี่อันดับ1สูงมากเลยนะ732เลยนะโคตรสูงเลยนะ ได้รับ 3,000 True Money นะฮะทุกวันนะทุกวันนะฮะ ตามนี้กันเลยนะครับอ่ะวันนี้ก็มาเล่นประมาณนี้ถือว่ารางวัลเราก็รับไปหมดแล้วเราก็ไม่มีดวงนะฮะได้ตามสุดเลยตามที่เขากำหนดนะครับแต่ก็ถือว่ายังได้นะได้ฟรีๆนะไม่ได้เสียเงินอะไรนะ ในการซื้อแอปหรือว่าซื้อเกมต่างๆผมก็ซื้อให้ทุกคนดูเนาะซื้อปุ๊บก็คืนเงินปักนะครับแล้วก็ไม่เสียเงินในการซื้อแอปหรือว่าซื้อเกมด้วยนะฟรีนะใครที่ จะไปทำก็ลองเอาไปทำดูนะฮะ ตามนี้เลยผมได้รับเงินมาแล้วท่านนี่เห็นไหม50 10 บาท10 บาทตรงเนี้ยเห็นปะก็นี่ครับง่ายๆครับไม่ยากนะวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันใครที่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมนี้ก็อย่าลืมมาเล่นรับเงินฟรีๆนะครับไม่ง่ายมากนะฮะนะง่ายมากนะฮะอย่าพลาดแล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าเราข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยนะครับบ๊ายบาย